มหาสารคามยูไนเต็ดทีมฟุตบอลมหาชนคนมหาสารคาม ความสุขของคนมหาสารคาม เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ร่วมเป็นเกียรติในงานเปิดตัวนักกีฬาฟุตบอล ที่เตรียมสู้ศึกฟุตบอลลีกดิวิชั่น สอง ฤดูกาล สองพันสิบสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทีมผู้ฝึกสอนและผู้จัดการทีม พร้อมทั้งผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทีมฟุตบอลมหาสารคามยูไนเต็ดพร้อมแล้วสำหรับการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดมหาสารคาม ในการแข่งขัน ฟุตบอลลีกดิวิชั่น สอง ฤดูกาล สองพันสิบสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่าลืมมาร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมมหาสารคามยูไนเต็ดณ ลานหน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปสิบสี่กุมภาพันธ์นี้
มามาเรามาพวกเรามามารวมกัน
ผมนายพิเรศ ปทุมทิพย์นะครับ และเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูหมายเลขสิบแปดนะฮะ ในวันที่ สิบสี่ นี้นะฮะอยากให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆนะฮะ มาดูการเปิดตัว ของเรานะฮะมาดูนักเตะ มาชมสตาฟโค้ชมาดูทีมงานของพวกเรานะฮะ จะช่วยเราจะได้รู้ว่ามีใครกันบ้างนะฮะเพราะนักเตะทุกคนต้องการกำลังใจจาก ทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกคนนะ ครับผมยังไงก็ ฝากเชียร์ฝากชมนะฮะขอบคุณมากครับ
กองเชียร์เราพร้อมพวกพี่น้องร้องกันไปเป็นกำลังใจสู้ต่อไป
Azuma, Mahasaraka United. On the fourteenth of February two thousand thirteen, we are coming to show Mahasaraka United jersey at the Semtai Complex. So all the fans of Mahasaraka United should come in their numbers to come and support the team and even buy more, more of the jerseys so that we all be happy in Mahasaraka. สวัสดีครับ
กองหลังโฮส่งขึ้นหน้ากองกลางให้ซอยกันเด้อล่ะ ไปหาปีกขวาเด้อหมูเตะขาหมูให้เลยไปปีกซ้ายจุดหมายนั้นอยู่บ่ไกลรีบวิ่งไปหัวชัยกลับมาบ่มีปัญหาสู้
แฟนฟุตบอล ทั่ว
พลัง
ทั่วจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสี่ เดือนนี้ เดือนนี้ มีมีทัวร์ที่ ที่เซ็มไทคอมเพล็กซ์ ร่วม เปิดทัวร์ นักฟุตบอล ทีมมหาสารคามยูไนเต็ด
พระธาตุนาดูนช่วยค้ำคูณเราทุกคน เมืองปัญญาชนสุขมากล้นตักกศิลา ดินแดนแห่งนี้ล้วนมากมีปราชญ์วิทยาประกาศเกียรติก้องฟ้าว่ามหาสารคาม
ครับผมในนามตัวแทนทีมฟุตบอลมหาสารคามยูไนเต็ด ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวสารคามทุกคน มาร่วมเปิดตัวทีมสารคามยูไนเต็ดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ สำหรับทีมสารคามยูไนเต็ดพร้อมสู่ศึก ดิวิชั่นสอง ปี สองพันสิบสาม นะครับ
มหาสารคามยูไนเต็ดทีมฟุตบอลมหาชนคนมหาสารคาม ความสุขของคนมหาสารคาม เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ร่วมเป็นเกียรติในงานเปิดตัวนักกีฬาฟุตบอลที่เตรียมสู้ศึกฟุตบอลลีกดิวิชั่น
สารคามเข้ามาพร้อมหน้า พ่อแม่พี่น้องลุงป้า
สอง
นักกีฬาเฮาก็มาพร้อมหมู่ลงสนามแข่งขันให้ฮู้หมู่เฮาสู่แม่นทุทางไผกะสร้างสารคามบ่แพ้
ฤดูกาลสองพันสิบสามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทีมผู้ฝึกสอนและผู้จัดการทีมพร้อมทั้งผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมฟุตบอลมหาสารคามยูไนเต็ดพร้อมแล้วสำหรับการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดมหาสารคามในการแข่งขัน
เจ้าแน่ให้เจ้ามาลองเบิง สารคามอยู่ในเต็ดใจถึ ง ทุกคน
ฟุตบอลลีกดิวิชั่น สอง ฤดูกาล สองพันสิบสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่าลืมมาร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมมหาสารคามยูไนเต็ดณลานหน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้